โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เนี่ยใน Anime Adventure นะครับได้ทำการ nerf ประตู Assassin แล้วนะครับผมก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับคือมัน buff เยอะขึ้นนะฮะแล้วก็ปรับเลือดให้มันน้อยลงนิดหน่อยนะฮะอืมเห็นไหม buff พลัง damage เวทเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็นั่นแหละมันทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยเดี๋ยวจะมาโซโล่ให้ดูนะครับจริงๆผมเล่นไปแล้วนะครับเนี่ยผ่านไปแล้ว เออแต่ก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกรอบนึงเซตทีมผมก็ประมาณนี้ครับอืมก็มีอันนี้ตัวตีพื้นตัวตีแอร์ buff slow ตัวเงินสองจบจริงๆก็ถ้าใครแบบจะเอาตัวตีแอร์อย่างเดียวก็ก็แล้วแต่เลยนะเออแต่ว่า พอดีแบบของผมมันตัวเนี้ยตัวอวยอะมันตึงอะเออนะผีห้องน้ำเนี่ยมันตึงไปเดี๋ยวลุยกันเลย โอเคครับก็หลังจากปรับมานะครับผมพอเรากดสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเราจะได้เงิน ห้าพัน เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็วางให้ไวครับ bug ด้วยเมื่อกี้วางเร็วเกิน ไม่เป็นไร วางเร็วเกินไม่ได้นะเกมนี้วางเร็วเกิน ตังหายแต่ตัวไม่มานะ อดแย่ ฟาร์มไปครับ wave แรกๆก็ยังไม่มีอะไรนะครับเราฟาร์มเงินอย่างเดียวเลยนะครับผมชิวๆไปครับเล่นแบบชิวๆสบายๆยังไงไอ้ด่านเนี้ยมันเป็นด่านสุดท้ายใช่ไหม มันเป็น tier tier ท้ายอ่ะมันเวลารีมันนานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เล่นแบบชิวๆไปครับเล่นให้ผ่านชัวร์ๆเออเพราะมันแบบโหกว่าจะรีมันต้องเป็นสิบชั่วโมงอ่ะเออใช่ไหม นั้นเล่นให้มันแบบจบๆทีเดียวไป โอเคตอนนี้ก็ตัวเงินผม Speed Wagon ตันแล้วนะครับ มาบูมาต่อครับ แล้วก็พอบูมาเสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยววางผีห้องน้ำเลยครับ วางไว้หนึ่งครับหนึ่งตัวครับแล้วก็อัพไปเลยครับ อัพไปเลยเอาตังค์ที่มีทั้งหมดอะอัพไปเลยครับโอเคครับฟาร์มต่อครับ โอเคครับตังมาครับอัพต่อครับ wave หน้าก็น่าจะฟาร์มเสร็จแล้วเนาะ อืม เสียงผมแปลกๆนิดนึงนะผมไม่สบายนะเป็นหวัดนะฮะก็เจ็บคอด้วยนะจริงๆไม่อยากทำคลิปไม่อยากอัดคลิปเลย ไม่อยากพูดอะไรเยอะเจ็บคอ โอเคก็ตอนนี้ตัวเงินตันหมดทุกตัวแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเราวาง slow นิดนึง slow ผมจะวางประมาณอย่างนี้ละกัน แล้วก็ตรงนี้ด้วย อ่ะแบบนี้ละกันนะฮะ เอาจริงคือผมไม่รู้จะวางยังไงครับ แล้วก็เดี๋ยววาง โกดคุงวางตรงนี้เพิ่มอีกสักหนึ่งตัวละกัน โอเคมีสองตัวประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งเดี๋ยวเราเริ่มทำการ buff เลยครับคุณผู้ชมเราทำการ buff แบบ buff วนเลยนะวางปั๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับพยายามวางให้มันแบบ ชุดหนึ่งนะครับโดนฝั่งนี้นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ย ให้มันโดนรถคันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางฟรีเลนบนนี้ด้วยนะฮะ เนี่ย คือเราเราจะวางฟรีเลนด้วยนะครับ เออวางสามตัวก็ได้แล้วแต่แล้วก็ เราจะตั้งเป็นตีแอร์นะครับตั้งไฟล์ไว้ ตั้งไว้ทุกตัวเลยนะฟรีเลน ก็ทำการเริ่ม buff วนได้เลยครับวิธี buff วนก็ผมคิดว่าผมคงไม่ต้องสอนเนาะน่าจะมีสอนกันเต็ม YouTube อยู่แล้วนะฮะ เพราะงั้นก็นั่นแหละตามที่พวกท่านเรียนมาเลยครับเอาที่สะดวกที่สบายใจไปเลยครับผมโอเคผมทำ buff วนเสร็จแล้วมาตรงนี้ก็เดี๋ยวเรา อัพฟรีเลนนิดนึงฮะไม่ต้องเยอะหรอกอัพนิดเดียวพอฮะตัวละนิดตัวละหน่อย ให้พอฆ่าตัวแอร์ได้อะ เออตัวละนิดตัวละหน่อยพอฮะเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวอัพเพิ่ม พอไหม ไม่พอนะอัพเพิ่มนิดนึง อัพแบบกระจายนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราต้องการใช้เงินให้คุ้มที่สุดนะครับมาทีนี้อัพฮานาโกะคุงครับ อัพไปเลยอัพไปเลยแบบนี้เลยอืม damage ตัวแอร์อาจจะยังไม่พอหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่รอดูไปก่อนครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวอัพเพิ่ม ตอนนี้เก็บเงินไว้ก่อนเก็บเงินไว้ก่อนดูท่าทีดูท่าทีไปก่อนนะครับคุณผู้ชมคือคือถ้าเราไม่เสียเงินอัพไอตัวแอร์เยอะเกินไปอ่ะมันก็เราก็จะไปอัพไอตัวนี้ได้เยอะไง พออัพตัวนี้ได้เยอะอ่ะเราจะจบบอสไวขึ้นนะครับ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันตีแรงมากนะครับคุณผู้ชม แรงแบบโคตรแรงอ่ะเออเอาง่ายๆคือโคตรแรงแล้วยิ่งแบบผมมี trait ไอเนี่ย trait Reaper อ่ะเออ ยิ่งแบบตีบอสแบบบึมบัมซัมเบ้เลย โอเคไม่พออ่ะคุณผู้ชม ผมต้องอัพตัวตีแอร์อีกทีหนึ่ง ขาดนิดหน่อยโอเคตอนนี้ wave สิบห้าแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมขายพวก Speed Wagon อะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับโอเคตอนนี้ตัวแอร์นะผมว่าน่าจะเคลียร์ได้หมดนะ อืมน่าจะสบายๆแล้วล่ะเรื่องตัวแอร์ไม่มีปัญหาอะไรก็ เรายัดเลยครับ ยัดฮานาโกะคุงสองตัวไปเลยครับ ยัดตังค์หมดเลยนะตอนนี้มอนก็ใกล้หมดแล้วครับอืมเหลือสองตัวแล้วก็บอสนะครับผม เรียกได้ว่าแบบ ชิวฮะ เราตั้งตีบอสไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพวกเนี้ย เดี๋ยวปล่อยฟรีเลนเคลียร์พวกลูกกระจอกไปบอกตรงๆนะคือคือตอนเนี้ยมัน บอสยืนไม่ไหวแล้วครับ บอกเลยโดน damage แบบล้นๆนะฮะ จริงไส้แตกยังไงก็ไส้แตกครับคุณผู้ชม <coughs> โอ้โหเละ พูดได้คำเดียวว่าเละ นี่เราไปดูภาพเท่ๆกันดีกว่า โบ งางา เทจัด เอาจัด นี่ไง เอาจัด ไหนดูบอสดิ โอ้โห บอสเลือดรถหัวพะ อือหือ บอกเลยบอสยืนไม่อยู่ จริง โดนขนาดนี้ล้มฮะ เป็นไงเรียบร้อยบอสไส้แตก อ่ะ เอาเรื่อง ก็เป็นไงครับผมปรับมาค่อนข้างจะโซโล่ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับก็ แม่ อย่าลืมไปลองโซโล่กันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ